วัสดีครับ สวัสดีพี่ๆทุกท่านนะครับ พบกับผมอั้มท่าตะโกนะครับ เช่นเคยนะครับ กับความรู้เรื่องกรุวัดเขาพนมรอกนะครับ กรุหลวงพ่อเดิมหลวงพ่อคล้ายนะครับ ก็นะครับช่วงนี้ก็นะครับเริ่มจริง นะครับเริ่มเห็นชัดเจนนะครับว่าพระเก๊พระแท้เป็นยังไงนะครับ จริงๆพระชุดนี้เล่นง่ายมากนะครับ จริงๆเล่นง่ายมากเลยนะครับแค่เราย้อนดูวันเก่าๆนะครับ ย้อนดูพระวันเก่าๆย้อนดูคลิปวันเก่าๆนะครับ แต่ทั้งนี้ทั้งนั้นนะครับ การเล่นหานะครับสำหรับพี่ๆที่นะครับไม่อยากจะหลงทางนะครับ ผมก็เลยจะมานะครับแนะนำพี่ๆนะครับบ่อยๆนะครับ พี่ๆที่เข้ามาก็ฝากกดติดตามนะครับ ช่องผมไว้ด้วยนะครับ กับช่องอั้มท่าตะโกนะครับ ผมคือคนพนมรอกนะครับ โดยกำเนิดเลยนะครับ มาดูองค์พระนะครับ ผมจะ เน้นไปที่ผิวพระนะครับ ผิวพระนะครับ ผมยืนยันเลยนะครับ ผิวพระคือสิ่งเดียวนะครับ ที่ ยังทำได้ไม่เหมือนนะครับ แต่ทั้งนี้ทั้งนั้นนะครับสำหรับพี่ๆที่เข้ามาศึกษาใหม่นะครับ เบื้องต้นก็จะต้อง นะครับ การหลงทางหรือว่าการเล่นผิด สิ่งที่ไม่นิยมนั้นก็สามารถเกิดขึ้นได้นะครับ เพราะว่า มีความเข้าใจที่ยังไม่ครบถ้วนนะครับ เช่นนะครับ เห็นเป็นผิวมีดินก็คิดว่าเป็นดิน ที่ถูกต้องแล้ว เห็นเป็นผิวดำก็คิดว่าเป็นผิวดำที่ถูกต้องแล้ว เห็นเป็นน้ำทองก็คิดว่าเป็นน้ำทองที่ถูกต้องแล้ว นะครับ อย่างที่หลายๆท่านรู้นะครับว่าพระที่มีความนิยมนั้นนะครับ มันจะต้อง มีของเก๊นะครับ เข้ามาปะปนอยู่แล้วนะครับอ่ะเดี๋ยวผมจะส่องให้ชมนะครับ ไปที่หลวงพ่อคล้ายเลยนะครับอ่ะ มาดูกันนะครับ องค์พระเนี่ยนะครับ ถ้าผิวเนี่ยนะครับ ผมจะบอกพี่ๆว่านะครับ ผิวขององค์พระนั้นจะต้องบาง และแห้งแบบธรรมชาติ นะครับ บางและแห้งแบบธรรมชาติ นะครับ เนี่ยอย่างองค์เนี้ยนะครับเนี่ยเป็นผิวแห้งๆนะครับ เดี๋ยวซูมอีกนิดนึงนะครับเนี่ย ให้ดูนะครับเนี่ยตามร่องนะครับ ตามผิว บางไหมครับ บางและแห้งนะครับ โลหะที่เปลี่ยนสีเราจะ สังเกตได้เองนะครับว่า โลหะแต่ละจุดนั้นนะครับ สีก็จะเปลี่ยนไป นะครับเนี่ยคือผิวขององค์พระ นะครับ โซนนะครับ โซนนิยมนะครับ โซนที่เป็น โซนปลอดภัยนะครับ ก็หลายๆท่านนะครับ ก็อยากได้พระหลวงพ่อเดิมนะครับจำคำนี้ได้ไหมครับว่า นะครับ เมื่อความจริงมันกระจ่างนะครับ ในมือคุณจะห่างทันที นะครับ ถ้าคุณยังดื้อนะครับ ถ้าพี่ยังดื้อนะครับ ยังยืนยันนะครับว่า พระแบบนี้ก็มีพระแบบนี้ก็ใช่พระแบบนั้นก็แท้พระแบบนู้นก็แท้ธรรมชาติขององค์พระเป็นแบบนี้โดยที่ไม่เชื่อ นะครับคนที่เขาแนะนำในแนวทางที่ถูกต้องนะครับสำหรับคนที่เขาแนะนำในแนวทางที่ถูกต้องก็กลายเป็นบุคคลที่ จ้องแต่จะขายพระแล้วก็ขายแพงไปนะครับนี่คือเท่ากับว่าเราตกกับดัก ของคำว่า มันจ้องจะขายแพงพระมันแท้แต่ของมันนั่นแหละ อะไรพวกนี้นะครับ ก็นะครับคำนี้ใช้ได้เสมอนะครับเมื่อความจริงมันกระจ่าง ในมือคุณจะห่างทันทีนะครับพระโซนที่ไม่นิยมนะครับอาจจะไม่ได้พูดว่าเก๊แล้วกัน นะครับอนาคตนะครับจะไม่มีราคาเลยนะครับการที่บางคนบอกว่าเฮ้ย มัน ไม่เป็นไรหรอกเช่าด้วยความศรัทธา นะครับราคาจับต้องได้นะครับผมเข้าใจนะครับแต่อนาคตเนี่ย วันหนึ่งที่เราจะปล่อยเนี่ยเราจะรู้ทันทีเลยว่า ของเรามันถูกทางหรือเปล่าวะทำไมขายไม่ได้วะ ทำไมขายเซียนที่เขาเล่น ซื้อขายกันทำไมเขาไม่ซื้อวะราคาแบบนี้นะครับ จำที่พี่โทนบางแคเขาพูดได้ไหมครับว่า พระแท้ต้องขายได้ พระแท้ต้องขายได้ นะครับตราบใดที่ยังมีคนเล่นซื้อขายกันอยู่นะครับเราลองขายถ้าขายได้คือนะครับนั่นคือ นะครับพระแท้แต่ถ้าเขาไม่มีราคาให้ ก็โปรดจงระวังไว้ว่า มันเกิดอะไรขึ้นนะครับ ต้องเปิดใจนะครับเปิดใจว่าแบบนู้นมีแบบนี้ใช่ ลองเปิดใจเรื่องพระแท้ดูบ้างทำไมเขาถึงเล่นกันแบบนี้ทำไมโซนนี้มันถึงแบบนี้ทำไมมันเป็นอย่างงู้นทำไมมันเป็นอย่างนี้นะครับเปิดอกเปิดใจไม่งั้นพี่จะหลงทางหัวทิ่มเลย นะครับคลิปนี้ผมคิดว่าน่าจะออกมาพูด นะครับให้มัน ชัดเจนแล้วกันนะครับแต่ผมจะไม่ก้าวก่ายว่าพระเก๊นั้นเป็นยังไงนะครับเอาเป็นว่าแนวทางของผมแล้วกันที่ผมเล่นนะครับเป็นห่วงพี่ๆนะครับก็เห็นหลายๆท่าน นะครับเงียบเหงา เงียบเหงาในที่นี้ก็คือโดนกันไปเยอะ นะครับโดนกันไปเยอะนะครับของแท้ยังมีมูลค่าสูงอยู่นะครับมีความต้องการมากนะครับ มาดูครับ องค์นี้เป็นโซนคราบกรุนะครับย้ำกันหน่อยนะฮะ ผิวดำนะครับมักจะมีคราบออกไซด์หรือว่าไข่ขาวๆแบบนี้เกิดขึ้นนะครับกรุอื่นไม่มีครับแต่มีกรุพนมรอกนะครับที่เป็นลักษณะแบบนี้นะครับเพราะฉะนั้นอย่าเอาไปเทียบกับกรุอื่นนะครับ นะฮะเนี่ยคือพระโซนที่นิยมที่สุด นะครับเป็นโซนที่ สบายใจนะครับบ่งบอกได้เลยว่าเป็นพระผิวเดิม นะครับส่วนพระที่ทำผิวนั้นนะครับถ้าเป็นผิวแท้ ถ้าเป็นพระแท้ก็โอเคไปแต่ถ้าพระไม่แท้ขึ้นมานะครับเนื่องจากมันดูยากนะครับผมเลยจะขายแต่ แนะนำและก็ขายแต่ ที่ดูง่ายนะครับคือผิวเดิมๆนะครับนี่คือโซนผิวดำ นะครับพอส่องลงไปจะเห็นเป็นกระแส นะครับสีก็คือสีธรรมชาตินะครับมาดูผิวที่ออกเอี่ยมๆออกแดงๆกันบ้างนะครับเนี่ยครับ ก็คือแบบเดียวกันเลยนะครับเพียงแต่ไม่ค่อยมีดิน นะครับไม่ค่อยมีดินแล้วก็ไม่ค่อยมี คราบออกไซด์นะครับแต่ผิวพรรณนั้น ชัดเจนนะครับมีความแห้งนะครับโลหะภายในเปลี่ยนสี นะครับก็หลากหลายสีด้วยกันนะครับขึ้นอยู่กับแร่ณตรงนั้น นะครับก็มีสีส้มสีเหลืองสีแดงสีทองปะปนกันไปนะครับต้องแห้งแบบนี้นะครับธรรมชาติมาดูโซนเหลือง ออกเหลืองขึ้นมาหน่อยนะครับนี่คือผิวเดิมๆนะครับเนี่ยมีความแห้งเก่า ธรรมชาตินะครับ นะครับรอยผุรอยย่นนะครับผมบอกเลยว่าของเก๊ทำได้หมดนะครับทั้งนี้ทั้งนั้นนะครับเราต้องมองให้เป็นธรรมชาติเราต้องเห็นพระตัวจริงนะครับนะวันนี้ร่องรอยตะไบก็ทำได้ค่อนข้างดีมากนะครับแต่อันนี้คือของแท้นะ นี่ของแท้จะมีรอยผุเห็นไหมตามสันนะครับโซนเหลือง โซนเหลืองที่เหลืองเลย นะครับก็จะเป็นอย่างนี้นะครับเห็นไหม ความเก่าของเนื้อโลหะก็จะเปลี่ยนสีเห็นไหม นะครับเนี่ยนี่ เห็นไหมครับนี่ นะครับนี่เป็นพระล้างพี่นะครับเป็นพระล้าง นะครับ ต่อมามาดู นะครับที่หลวงพ่อเดิมกันบ้างนะครับหลวงพ่อเดิมนะครับนี่ โซนที่เป็นโซนคราบกรุเนี่ยก็จะเป็นเห็นไหมพี่เห็นไหมครับผิวเนี่ยจะบางหมดเลยลองล้างดินออกเนี่ยผิวเนี่ยจะบางหมดเลยนะครับผิวดำเนี่ยเกิดจากเนี่ย สีเขียวๆเหลืองๆพวกนี้นะครับเกิดจากการที่เขามีปฏิกิริยากับออกซิเจนนะครับทำให้เกิดเป็นสนิม บางๆนะครับเดี๋ยวสนิมเนี่ยตอนแรกขึ้นมาแบบนี้เดี๋ยวมันจะค่อยๆรัดตัวแล้วก็บางบางบางลงไปกลายเป็นสีน้ำตาลแล้วก็กลายเป็นสีดำในที่สุดพอหลังจากนั้นเจอปฏิกิริยาอีกก็จะกลายเป็นแบบนี้วนซ้ำแล้วซ้ำเล่านะครับรัดตัวแห้งจนกลายเป็นผิวดำล้อมรอบตัวองค์พระนะครับพื้นฐานเดิมเลยพระเนี่ยเป็นโลหะผสมคือทองเหลือง นะครับคือทองเหลืองหรือว่าสำริดอะไรประมาณนั้นนะครับ นี่ นะครับนี่คือพระโซนผิวดำ นะครับ พระโซนผิวเหลืองนะครับที่เอี่ยมขึ้นมาหน่อย นะครับนี่พี่ดูครับนี่ องค์นี้เป็นผิวที่แห้งมากเลย นะครับเนี่ย แห้ง นะครับจะอยู่ในโซนดำก็ไม่ดำจะอยู่ในโซนเหลืองก็ไม่เหลือง นะครับเนี่ย นะครับเนื่องจาก น่าจะอยู่ประมาณตรงเหลือบๆมาทางกลางนะครับโดนออกซิเจนน้อยนะครับ เนี่ยโลหะแต่ละจุดเนี่ยเปลี่ยนสีหมดแล้วครับนี่เปลี่ยนสีหมดแล้ว นะครับเปลี่ยนสีหมดแล้ว นะครับ เนี่ย พระแท้นะพี่นะผมตามเช่าหาอยู่นะครับ ต่อไปมาดูโซนผิวดำองค์นี้ก็จะเป็นการเกิดเนี่ยคราบเขียวๆเหลืองๆแบบเนี้ยนะครับมันจะเป็นเหลืองอมมันจะเป็นเขียวอมเหลืองอมส้มนะพี่นะ ครับพอหลังจากนั้นมันจะกลายเป็นสีน้ำตาลเข้มขึ้นมาแล้วก็กลายเป็นสีดำ แบบเนี้ยนะครับอย่างองค์เนี้ยนะครับแห้งติดทั้งองค์เลยนะครับนี่ดูครับ นี่โอ้โหสวยนะครับองค์นี้เป็นผิวเดิมๆเลยนะครับผิวเดิมๆนะครับมีความแห้งเป็นธรรมชาติ นะครับมีความแห้งธรรมชาติเลย นะฮะ ต่อไปมาดูพิมพ์ B กันบ้างไหมครับพิมพ์ B นะครับโซนคราบกรุที่มีคราบออกไซด์ นะครับคราบออกไซด์จะมีความมัน นะครับมันวาวนะครับ นี่พี่ดูครับ โลหะบริเวณนั้นก็จะบางๆนะครับ จะบางๆนะครับผิวพูดผิด ผิวที่ติดกับโลหะนั้นจะมีความบางๆนะครับเนี่ย นะครับไม่ใช่การชุบสีไม่ได้การพ่นไฟให้ผิวแห้งนะครับไม่ได้การชุบน้ำยา นี่คือธรรมชาติของเขาเลยครับ มาดูองค์นี้ก็จะเป็นองค์ที่ เปื้อนดินนะครับเปื้อนดินนะครับนี่เห็นไหม ก็จะมีคราบออกไซด์บ้างนะครับนี่เห็นไหม ผิวก็จะบางนะครับนี่หน้าตาเป็นไง นะครับผิวพรรณขององค์พระนั้น นะครับนี่คือแห้งธรรมชาติถ้าเราจดจำผิวของกรุอุนมลอกได้นะครับเล่นได้ยาวๆและโซนผิวนี้นี่แหละครับที่จะเป็นโซนที่ นะครับทุกคนยอมรับเนื่องจากอะไรครับเนื่องจากคือโซนผิวที่ธรรมชาตินะครับแต่ไม่ใช่ว่าโซนอื่นเขาไม่เล่นนะครับแต่ผมเชื่อว่า โซนนี้จะเป็นโซนที่แพงที่สุดนะครับเพราะสบายใจที่สุดนะครับใครที่เก็บพระที่ถูกทางนะครับไม่ต้องกลัวครับพอถึงเวลามีคนอยากจะซื้อของพี่แน่นอน นะครับเนี่ย นะครับแต่ถ้าพระผิดทางพี่ลองขายดูนะครับ ไม่มีใครซื้อนะครับผมพูดได้เท่านั้นแหละ นะครับ ถ้าเป็นพระแท้อย่างน้อยก็ต้องต่อราคากันแหละ นะครับแต่ถ้าเป็น พระเก๊นี่เขาไม่รับเลยนะครับไม่รับก่อนเลย นะครับ บางคนก็บอกว่าฉันได้จากนู่นมาฉันได้จากนี่มาเราอย่าไปเชื่อคำนั้นนะครับเราอย่าไปเชื่อใครทั้งสิ้น นะครับนี่มันกี่เดือนมาแล้วนะครับ ไม่ว่าจะแม้แต่ผมนะครับไม่ต้องเชื่อเลย นะครับเชื่อที่องค์พระนะครับความแห้ง นะครับนี่ดูครับธรรมชาติขององค์พระ นะฮะ เป็นแบบนี้ครับพระแท้เป็นแบบนี้ครับพี่ๆนะครับโซนเหลืองโซนเหลืองทอง นะครับพระมีนะครับพระโซนเหลืองทองทองเนี่ยเหลืองแบบนี้นี่ มันก็เหลืองแตกต่างกันไปแต่ผิวต้องแห้งนะครับนี่ นะครับความแห้งของโลหะนะครับโลหะหมดน้ำอ่ะพี่นะครับพี่ดูครับ นะครับโซนทองก็จะมีนี่เหลือง เหลืองทองแล้วก็มีดำปะปนมานะครับเห็นไหม องค์นี้สวยมากเลยนะครับต่อไปพระแท้เนี่ย หากันไม่ได้นะครับก็นะครับจะมีมูลค่าแพงเพราะอะไรครับกุนี้ชัดเจนที่สุดแล้วนะครับเพียงแต่กุเพิ่งแตกออกมานะครับจะต้องนะครับรอการยอมรับนะครับจากหลายๆที่แต่คนที่เข้ามาเล่นแล้วผมเชื่อว่าเขายอมรับกันหมดแล้ว นะครับเขายอมรับกันหมดแล้วนะครับเนี่ย นี่ สวยนะครับโซนผิวนี้ก็ชอบนะครับชอบทุกโซนขอให้เป็นโซนแท้เถอะพี่นะครับขอให้เป็นแบบที่ ผมได้เห็นได้เล่นนะครับได้เล่นมาตั้งแต่วันแรกแล้วผมได้เห็นนะครับส่วนใครว่าแบบไหนมีแล้วมาเห็นตอนหลังใครอยากจะเล่นไปก็เล่นนะครับแต่ว่าผมไม่ซื้อนะครับผมไม่ซื้อแน่นอน นะครับเพราะว่าเราจะไปเชื่อใครไม่ได้หรอกนะครับเราต้องเชื่อสิ่งที่ผมเห็นเพราะว่า ผมก็ผ่านพระนะครับมาเยอะนะครับ เราก็ไม่ได้ไปตีของใครเก๊แน่นอน นะครับแล้วก็เราไม่ได้เล่นนะครับเราไม่ได้เล่น นะครับบางคนเห็นเราเป็นกรรมการเห็นเราเป็น ผมเคยมีโอกาสได้เป็นกรรมการของคู่นมลอกนะครับงานนครสวรรค์นะครับ ก็นะครับ คิดว่า นะฮะ เราจะดูพระให้นะครับพอมาส่งมาหาเรานะครับการที่ผมก็ไม่ได้ตอบไปว่าเก๊หรือแท้นะครับการที่เราบอกไปบางครั้งเขาไม่เชื่อเราสุดท้ายก็กลายเป็นพระแท้แต่ของมึงนั่นแหละของกูไม่แท้อะไรแบบนี้อีกนะครับเจอมาเยอะพี่ๆนะครับทุกวันนี้นะครับผมเนี่ยอ้ำเนี่ยก็ทำได้แค่ นะครับให้คนที่ นะครับเปิดใจเชื่อเท่านั้นนะครับที่มาเช่าหา หรือเปิดใจเชื่อในแนวทางของผมเท่านั้นนะครับส่วนแนวทางของทางไหนเยอะแยะไปหมดนะครับก็เป็นอิสระเสรีนะครับแต่ผมคือคนพนมรอกและ ผมเล่นมาตั้งแต่วันแรกและผมศรัทธามาก นะครับ นะครับผมจะบอกขออนุญาตเอ่ยเครดิตของตัวเองนะครับหนึ่งเลยคือผมเป็นพ่อค้า ที่ผมไม่กล้าที่จะเอาของเก๊มาขายให้พี่ๆแน่นอนเพราะอะไรครับ ถ้าผมวันหนึ่งถ้าเป็นของเก๊ปุ๊บ พี่ก็จะหมดศรัทธาในตัวผมและผมจะไปยังไงต่อนะครับ2เลยนะครับผมคือคมนมรอก นะครับ3นะครับผมเล่นตั้งแต่วันแรกผมเดินซื้อขายมาตั้งแต่วันแรกนะครับ4นะครับผมมีโอกาสได้นะครับไปเป็นกรรมการ นะครับของงานนครสวรรค์1ครั้งงานหน้าผมอาจจะไม่ไปนะครับ เพราะว่าอาจจะไม่ได้ว่างนะครับแต่งานแรกเพื่อ ความชัดเจนนะครับก็ไป นะครับ ก็ประมาณนี้ครับรูปวันเก่าๆคลิปรีวิวต่างๆนะครับผมมีให้พี่ๆหมดแล้วนะครับใครที่เปิดใจมาย้อนดูคลิปนี้หลัง นะครับเห็นว่ามีประโยชน์ก็แชร์ไป นะครับวันนี้ไม่มีอะไรครับเห็น หลายๆท่านนะครับเริ่มสงสัยในองค์พระของตัวเองแล้วนะครับลองย้อนดูคลิปผมบ้าง นะครับกับคลิปที่ผมได้ทำไว้ตั้งแต่วันแรกจนถึงวันนี้ทำไมผมถึงย้ำนักย้ำหนาว่าพระแท้ เป็นแบบนี้นะครับผมไม่เคยว่าของใครว่าของใครเก๊อะไรทั้งนั้นแต่ผมบอกว่าแบบนี้แท้ นะครับแต่แบบอื่นแท้อาจจะมีนะครับแต่ แบบนี้แท้ชัวร์นะครับอันนู้นอาจจะแท้แต่แบบนี้แท้ชัวร์พี่ๆ ถ้าเป็นพี่ๆพี่จะเล่นแบบไหนครับผมถึงเล่นแบบนี้นะครับผมถึงเล่นแบบที่มันชัวร์ครับพี่ นะครับไม่ใช่ว่าผมไม่มีตังค์จะไปซื้อ อย่างงู้นนะครับผมมีเงินที่จะไปซื้อมีเงินที่จะไปลงทุนเล่นหาอยู่แล้วพี่ นะครับผมมีเงินที่จะไปเล่นหาอยู่แล้วนะครับ แต่ผม เครดิตผมสำคัญกว่านะครับเครดิตผมสำคัญกว่าที่ผมจะไปเอากำไรในสิ่งที่เราไม่แม่นผมเคยย้ำเสมอว่านะครับผมจะซื้อขายเฉพาะ สิ่งที่ผมแม่นนะครับสิ่งที่ผมสามารถชี้ขาดได้ นะครับเช่นมีดหมอหลวงพ่อพัดนะครับพระกุพนมรอกนะครับเป็นหลัก2อย่างนี้นะครับขอบคุณพี่ๆนะครับที่วันนี้ผ่านมาเยี่ยมชมนะครับ หวังว่าคลิปนี้คงเป็นประโยชน์นะครับสำหรับคำพูดใดที่นะครับพูดออกไปไม่มีเจตนาใดๆที่จะไปก้าวร้าวหรือไปดิสเครดิตหรือว่าจะไป นะครับว่าใครนะครับ เพียงแต่บอกให้สำหรับ FC นะครับให้รู้ว่าพระแท้นะครับเป็นโซลักษณะแบบนี้ นะฮะ ขอบคุณพี่ๆครับที่ผ่านไปผ่านมาครับสวัสดีครับ